สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อปีที่3พี่น้องที่รักครับปีนี้2024เราเป็นปีแห่งการเป็นพยาน ตอนนี้เราอยู่ในหัวข้อที่สำคัญที่สุดในชีวิตคริสเตียนเพื่อที่จะเกิดผล ก็คือการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณ วันนี้เราจะศึกษากันในกิจการบทที่13ข้อ50ถึง52เพราะหัวข้อย่อยของเราคือ พี่น้องคริสเตียนยุคแรกสาวกยุคแรกเขาพลิกโลกด้วยประสบการณ์เพียงแค่อย่างเดียว นั่นคือการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณเอาล่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปที่บทเรียนให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานด้วยกัน คุณพ่อครับเราขอตั้งพ่อไว้ตรงหน้าขอใช้เวลานี้เรียนพระคำ ขอพ่อพูดและทำพันธกิจกับเราด้วยพระคำเราเป่าประกาศว่าเรายอมจำนนเราไม่เพียงแต่เรียนรู้พระคัมภีร์เพื่อจะเป็นความจำแต่เพื่อจะทำ เราขอรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจและขอพระวิญญาณของพระเจ้าเคลื่อนไหวอย่างเป็นอิสระท่ามกลางเรา สิ่งใดๆก็ตามที่พี่เยซูได้ทรงกระทำให้สำเร็จในพระราชกิจแห่งการทรงไถ่ ถ้าพี่น้องเข้ามามีความจำเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดเราบอกว่าพระคุณมีเรียบร้อยมีพระพรเหล่านี้เรียบร้อยแล้วในโลกฝ่ายวิญญาณแล้วเราเรียกที่สิ่งเหล่านี้จะสำแดงออกให้มีการปลดหนี้ให้มีการหายโรคให้มีการเป็นอิสระให้มีเสรีภาพการทะลุทะลวงและสิ่งที่ดีๆทุกประการขอพระองค์เคลื่อนไหวบางคนที่คอคอดอยู่ที่ปากขวดในชีวิตในทางของพระเจ้าวันนี้จะเกิดการทะลุทะลวงเกิดการกระโดดข้ามกำแพงเกิดสิ่งที่ดีเกิดเบรกทรูแล้วป่าวประกาศสิ่งนี้ครับพ่อในนามพระเยซูอาเมนเอาละให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากัน เลย ก่อนที่เราจะไปที่พระคัมภีร์หลักนะครับวันนี้ให้เราเรียนข้อสรุปก็คือว่าคริสเตียนเนี่ยได้รับการเจิมแล้วด้วยพระวิญญาณอย่างไม่จำกัดการเจิมนี้ได้รับทันทีเมื่อเราเชื่อพระเยซูคริสต์โอเคการเจิมนี้คือพระวิญญาณเองการเจิมเนี้ยนะครับนำไม่ใช่นำเราแต่ยืนยันตำแหน่งที่ เราถูกเจิมตั้งให้เป็นซึ่งเป็นตำแหน่งที่ใหญ่ที่สุดโอเคในพระคัมภีร์ก็คือการเป็นลูกของพระเจ้าครับ สิ่งนี้สำเร็จตั้งแต่ต้นแล้วก็เราได้รับพระวิญญาณอย่างไม่จำกัดเราได้รับการเจิมเนี่ยด้วยพระวิญญาณอย่างไม่จำกัดโอเคแล้วพระวิญญาณนี้ก็ดำรงอยู่ครับนั่นเป็นสาเหตุที่สิ่งที่คริสเตียนจริงๆต้องการไม่ใช่การเจิมแต่เป็นการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณ สาเหตุที่เราไม่ได้รับการเจิมไม่ต้องการการเจิมไม่ใช่การเจิมไม่สำคัญ สำคัญมากแต่เราได้รับแล้วและได้รับอย่างไม่จำกัดและพระวิญญาณดำรงอยู่พี่น้องเข้าใจไหมครับการร้องหาการเจิมเป็นการทำให้พระวิญญาณเสียพระทัยนะเพราะว่าพระวิญญาณเองคือการเจิมนั้นพี่น้องจำเป็นต้องรู้ว่าภาพของน้ำมันเนี่ยในพันธสัญญาเดิมเนี่ย โอเคเป็นภาพที่เป็นสัญลักษณ์ของของจริงของจริงคือพระวิญญาณครับแล้วเราได้รับพระวิญญาณอย่างไม่จำกัดและพระวิญญาณดำรงอยู่ในยอห์นบทที่2ข้อ27บอกการเจิมดำรงอยู่แต่สิ่งที่คริสเตียนต้องการและจำเป็นจริงๆคือการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณครับและในพันธสัญญาใหม่เนื่องจากพระราชกิจแห่งการทรงไถ่ของพระเยซูคริสต์ที่ทำให้วิญญาณของเราสะอาดทำให้พระองค์สามารถเทพระวิญญาณลงมาเต็มในวิญญาณของเราฉะนั้นในพันธสัญญาใหม่การเต็มล้นด้วยพระวิญญาณไม่ใช่หน้าที่ของพระเจ้า โอเคไม่ใช่หน้าที่ของศิษยาภิบาลนักเทศน์ผู้นำนมัสการไม่ใช่แม้กระทั่งหน้าที่ของผมครับแต่เป็นหน้าที่ของคุณเองนี่เป็นสาเหตุที่เอเฟซัสบทที่5ข้อ18ถึงบอกว่าจงเต็มล้นด้วยพระวิญญาณพี่น้องดีไหมประโยคนี้สั่งให้เราเป็นคนทำพระเจ้าไม่ได้เป็นคนทำเราเป็นคนทำเราเป็นคนทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์โอเคเมื่อสั่งอย่างนี้แสดงว่าเราต้องสามารถทำได้จริงไหมครับเป็นน้ำพระทัยแล้วก็ถ้าไม่ทำก็คือทำบาป พี่น้องจำเป็นต้องรู้ว่าในรูปแบบภาษากรีกเอเฟซัสบทที่5ข้อ18เนี่ยแปลว่าจงเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ตลอดเวลาอย่างต่อเนื่องโอเคซึ่งถ้าเราไม่ทำก็คือเรากำลังทำบาปแล้วถามว่าทำยังไง วิธีที่ทำให้ตัวเองเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณอย่างต่อเนื่องก็คือการพูดภาษาแปลกครับฉะนั้นจงทำให้ตัวเองเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณแล้วคุณจะมีความสามารถทำอะไรก็ได้ที่พระเจ้าเรียกให้คุณทำพี่น้องจำเป็นต้องรู้ว่าเราคริสเตียนเราถูกเจิมตั้งไว้เหมือนกันคือหนึ่งเป็นลูกซึ่งเป็นตำแหน่งที่ใหญ่สุดสรรพสิ่งต่างๆก็รอคอยเรื่องนี้นะลงบทที่8บอกโอเคแล้วก็นอกจากนี้ก็คือเราถูกเรียกให้เป็นพยานอันนี้เราก็ถูกเรียกเหมือนกันแต่หลังจากนั้นบางคนถูกเรียกเป็นผู้รับใช้เป็นห้าปัตกรเป็น มัคคนายกเป็นผู้ปกครองเป็นอะไรก็ตามไม่ว่าคุณจะถูกเรียกให้เป็นอะไรก็ตาม สิ่งที่จะให้ความสามารถในการ ทำตามการทรงเจิมนั้นจริงๆก็คือการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์โอเควิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการพูดภาษาแปลกพี่น้องจำเป็นต้องรู้ว่า พระวิญญาณคือพระเจ้านะ <laughs> ฉะนั้นเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์จริงๆก็คือเต็มล้นด้วยพระเจ้าโอเคพระวิญญาณคือฤทธิ์อำนาจเต็มล้นด้วยพระวิญญาณก็คือการเต็มล้นด้วยอำนาจฤทธิ์อำนาจแปลเป็นภาษามนุษย์ง่ายๆก็คือความสามารถเหนือธรรมชาติฉะนั้นการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณก็คือการเต็มล้นด้วยความสามารถเหนือธรรมชาติเอาล่ะวันนี้ผมอยากให้เราดูกันถึงหัวข้อย่อยที่เรากำลังเรียนรู้ก็คือคริสเตียนยุคแรกเนี่ยเขาคว่ำโลกด้วยประสบการณ์อย่างเดียวพี่น้องจะต้องรู้นะว่า คำว่าคว่ำโลกเนี่ยคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าพูด พวกนั้นจะต้องทำเยอะขนาดไหนจนในที่สุดเขาบอกว่าพวกนี้ turn the world upside down หรือว่าพลิกโลกโอเคแล้วก็ <coughs> ผู้เชื่อในสมัยแรกถูกเรียกว่าคริสเตียน ครั้งแรกที่อันทิโอกแปลว่าอะไร แปลว่าเขาเหมือนพระเยซูไงคริสเตียนก็คือพระคริสต์องค์น้อยๆพี่น้องเข้าใจไหมครับ โดยประสบการณ์เดียวเนี่ย เปาโลประกาศอย่างถ้วนถี่ตั้งแต่เยรูซาเล็มอ้อมไปถึงอิลิลิคุมโอเคโดยประสบการณ์เดียวเนี่ยเปาโลใช้แค่2ปีประกาศจนแคว้นไม่ใช่ประเทศนะแคว้นครับแคว้นเอเชียทั้งคนยิวและคนต่างชาติได้ยินพระกิตติคุณได้ยินพระคำของพระเจ้าหมด ประสบการณ์นี้คือประสบการณ์ของการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และประสบการณ์นี้สำคัญมากพระเยซูถึงขนาดบอกว่าอย่าเพิ่งออกไปจากกรุงเยรูซาเล็มแต่ให้รอประสบการณ์นี้ไม่ใช่แค่มีพระวิญญาณแต่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณเปาโลเองขณะที่อานาเนียไปวางมือครั้งแรกเพื่อให้มองเห็นและบอกด้วยพระเยซูบอกให้มาวางมือเพื่อให้มองเห็นและเพื่อให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณพี่น้องเห็นยังนี่เป็นประสบการณ์ที่คริสตจักรยุคแรกเอาจริงเอาจังทันทีที่ อัครทูตที่กรุงเยรูซาเล็มรู้ว่ามีคนเชื่อพระเจ้าที่สมาเรียเขาส่งเปโตรกับยอน อย่าลืมนะว่าเปโตรคือนักเทศมือหนึ่งผู้ประกาศมือหนึ่ง ไปเพื่อจะวางมือเพื่อให้เขาเต็มล้นด้วยพระวิญญาณพี่น้องเห็นยังเปาโลเจอพี่น้องที่เอเฟซัส เจอไม่ถามอะไรเลยถามแค่ว่าเมื่อตอนเชื่อได้รับพระวิญญาณอย่างความหมายคือเต็มด้วยพระวิญญาณพี่น้องเห็นยังสำหรับ คริสเตียนยุคแรก พวกอัครทูตการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นทางรอด มีผลหมดทั้งรับใช้ของพระเจ้ามีผลหมดตั้งแต่คนที่เป็นคริสเตียนแรกๆมีผลหมดในเรื่องเกี่ยวกับงานรับใช้ฉะนั้นจำไว้ว่าประสบการณ์อย่างเดียวที่ประเทศไทยต้องการคริสเตียนไทยต้องการเพื่อจะพลิกประเทศไทยให้เป็นประเทศของพระเจ้าคือการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณแล้วการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณ ในพันธสัญญาใหม่พระเจ้าไม่ได้เป็นคนทำเราเป็นคนทำนั่นเป็นสาเหตุที่คำสั่งบอกว่าจงเต็มล้นเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณเอาละให้เรามาดูในกิจการบทที่13พี่น้องดูนะ ขออนุญาตนะครับให้ผมไปหยิบน้ำกิจการบทที่13เนี่ยโอเคข้อ50แต่พวกยิว ยุยงบรรดาสตรีมีศักดิ์ซึ่งเป็นคนต่างชาติที่นับถือพระเจ้าโอเคพวกยิวเนี่ยที่ไม่เชื่อเนี่ยก็ยุยงพวกผู้หญิงเป็นคนต่างชาติที่นับถือพระเจ้าก็คือ คนต่างชาติที่ในที่สุดแล้วมานับถือศาสนายิวจูดาอิซึม มาถือธรรมบัญญัตินั่นแหละ กับพวกผู้ชายที่เป็นใหญ่ในเมืองนั้น โอเคเมืองนั้นที่ว่าเนี่ยคืออันทิโอกในปิซิเดียให้ข่มเหงและขับไล่เปาโลกับบารานาบัสออกจากเมืองของเขาทั้งหลายง่ายๆก็คือไอ้ยิวเนี่ยไปยุยงผู้หญิงบางคนที่นับถือธรรมเนียมยิวแล้วก็พวกผู้ชายที่มีศักดิ์ให้ขับไล่ ข่มเหงขับไล่เปาโลกับบารานาบัสออกไปจากเมืองเขาเกิดอะไรขึ้นอ่านดูต่อไปข้อ51เปาโลกับบารานาบัสจึงสะบัดผงคลีดินที่ติดเท้าออกต่อพวกเขาแล้วไปยังเขตเมืองอิโคนิยุมพี่น้องเห็นยัง ไม่ใช่โอ้ยท้อใจพระเจ้าทำไมเป็นอย่างนี้เราไม่ประกาศแล้วไม่ครับในที่สุดเปาโลกับบารานาบัสเนี่ยเขาก็ทำตามเขารู้อยู่แล้วว่าเวลาที่ไปมันจะมีคนข่มเหงแล้วพระเยซูบอกแล้วว่าถ้าได้ประกาศแล้วในที่สุดเขาปฏิเสธจงสะบัดผงคลีดินเพื่อจะบอกว่าเราไม่มีส่วนกับเมืองนี้ ความหมายคือทำให้เขารู้ว่าการที่เขาปฏิเสธข่าวประเสริฐเขาจะต้องรับผิดชอบแต่เราไม่ได้ไป <laughs> สะบัดผงคลีดินมั่วๆนะผมหมายถึงว่าในกรณีนี้เขาขับไล่เราทำเพื่อให้เขารู้ว่าการที่เขาปฏิเสธ ข่าวประเสริฐเขาจะต้องรับผลของความบาปของเขาเองแต่พี่น้องอยู่ข้อ52ส่วน แปลว่าอะไรก็คือเมื่อมีการข่มเหงที่เกิดขึ้นที่อันทิโอกในแคว้นปิซิเดียเปาโลกับบารานาบัสซึ่งมาจากที่อื่นมาประกาศโอเคพอถูกข่มเหงปุ๊บเขาก็ต้องไปยังเมืองอิโคนิยุมแต่ไปประกาศต่อไม่ใช่ท้อใจพี่น้องเห็นยังการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้เปาโลกับบารานาบัสใบหน้าอย่างหนาเต็มไปด้วยความกล้า และให้รู้ไว้ว่าถ้าคุณถูกข่มเหงนั่นเป็นเรื่องปกติถ้าคุณไม่ถูกข่มเหงนั่นผิดปกติแสดงว่าคุณไม่ได้ดำเนินในทางของพระเจ้ามั้ง2ทิโมธีบทที่3ข้อ12บอกว่าพระคัมภีร์พูดชัดเจนบอกว่าผู้ที่ดำเนินตามทางขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะถูกกดขี่ข่มเหงนั่นเป็นเรื่องปกติฉะนั้นเมื่อถูกข่มเหงไม่ใช่หยุดประกาศประกาศต่อไปแต่ไปประกาศอีกที่หนึ่งประกาศกับอีกคนหนึ่งแต่พี่น้องดูข้อ52ส่วนพวกสาวกพูดง่ายๆก็คือคนที่เพิ่งเชื่อพระเจ้านั่นน่ะที่เมือง อันทิโอกในปิซิเดียเนี่ยในขณะที่เปาโลกับบารานาบัส ไปอีกเมืองหนึ่งเพราะถูกข่มเหงไปประกาศอีกเมืองหนึ่งพวกเขาก็เต็มเปี่ยมด้วยความชื่นชมยินดีและพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องเห็นยังพวกเขาเขาไม่ได้ท้อใจเชื่อพระเจ้าแรกๆคนเชื่อพระเจ้าถูกข่มเหงเราไม่เอาดีกว่าไม่ครับ พวกเขาเต็มเปี่ยมด้วยความชื่นชมยินดีเห็นปะแล้วด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วถามว่าพวกเขาเต็มเปี่ยมได้ไงอ๋อคุณลองถามคุณลองคิดดูดิเป็นไปได้ไหมก็คือเปาโลกับบารานาบัสเน้นเรื่องนี้ไงเปาโลกับบารานาบัสเน้นจนพวกเขาถึงแม้เพิ่งเชื่อพระเจ้าเขาก็เต็มเปี่ยมไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วแล้วผมบอกเมื่อคุณดูจากพฤติกรรมของพวก เปโตรยอห์นเปาโลคุณจะรู้ว่าแน่นอนพวกขนาดนั้นก็คือเมื่อคนเชื่อพระเจ้าปุ๊บ ถ้าคนเหล่านั้นยังไม่ได้เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณเขาจะวางมือให้เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณแล้วคนเหล่านั้นจะเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณและพูดภาษาแปลกฉะนั้นพี่น้องอย่างคริสเตียนยุคแรกคว่ำโลกด้วยประสบการณ์อย่างเดียวมีใบหน้าอย่างหนาไม่ท้อใจเวลาประกาศถูกข่มเหงแล้วไม่ได้เลิกโอเคถูกข่มเหงที่หนึ่งก็ไปอีกที่หนึ่งแถมทำสิ่งที่พระเจ้าบอกก็คือสะบัดผงคลีดินให้เขารู้ว่าการที่เขาปฏิเสธข่าวประเสริฐเขาจะต้องรับผิดชอบต่อการที่เขาปฏิเสธข่าวประเสริฐ แล้วก็เขาเน้นจนในที่สุดแล้วคริสเตียนยุคแรกที่เพิ่งเชื่อพระเจ้าโอเคก็ไม่ได้ท้อใจแต่เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีและพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็แสดงว่าพวกเขารู้แล้วว่าจะต้องมีการข่มเหงเปาโลต้องสอนเรียบร้อยรวมทั้งเปาโลกับบารนาบัสได้สอนพวกเขาเรียบร้อยแล้วถึงการเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณพี่น้องยังสิ่งที่ผมอยากบอกให้พี่น้องอีกเรื่องหนึ่งคือ พี่น้องสังเกตนะว่าตอนนี้พระคัมภีร์บอกว่าข้อ50บอกเปาโลกับบารนาบัสข้อ51เปาโลกับบารนาบัสก่อนหน้านี้พี่น้องไปดูจะเขียนว่าบารนาบัสกับเปาโล แปลว่าณจุดนี้ของเวลามีการเปลี่ยนบทบาทของความเป็นผู้นำแล้วแรกๆบารนาบัสเป็นผู้นำครับแต่ในที่สุดหลังๆนะตั้งแต่เราเห็นตรงนี้คือเปาโลเด่นกว่าเป็นผู้นำฉะนั้นพี่น้องที่รักฟังจงเป็นลูกแห่งการหนุนน้ำใจจงเป็นบารนาบัสจงโอบอ้อมคนขึ้นมาและในที่สุดแล้วเมื่อเขาโตขึ้นแล้วเป็นผู้นำและเก่งกว่าคุณจงมีความชื่นชมยินดีจงเข้าใจความจริงข้อนี้นี่คือจุดดีของบารนาบัสคือเขาเป็นลูก แห่งการหนุนน้ำใจถึงจุดหนึ่งเขาจะมีปัญหากับเปาโลก็เนื่องจากเขาโอบอุ้มมาระโก เห็นป่ะทำให้ต้องมีปัญหาแต่ในท้ายที่สุดแล้วเปาโลก็ยอมรับมาระโกซึ่งหมายถึงว่าการโอบอุ้ม บาราดาบัสการโอบอุ้ม มาระโกของบาราดาบัสทำให้มาระโกจำเริญและเติบโตและเป็นพระพรในงานรับใช้ในที่สุดจงเข้าใจความจริงข้อนี้ฉะนั้นพี่น้องรักจำไว้ จริงๆพระคัมภีร์บอกเลยว่าบารานาบัสเนี่ยเต็มด้วยพระวิญญาณและทำให้ผู้เชื่อทวีมากขึ้นตอนก่อนหน้านี้นี่เป็นสิ่งที่จำเป็นฉะนั้นจำไว้ว่าคริสเตียนยุคแรกคว่ำโลกด้วยประสบการณ์เพียงอย่างเดียวถูกเรียกว่าคริสเตียนคนที่เหมือนพระเยซูคริสต์ด้วยประสบการณ์เพียงอย่างเดียวประกาศอย่างท่วงทีพร้อมกับมีหมายสำคัญและการอัศจรรย์ด้วยประสบการณ์เพียงอย่างเดียวใช้เวลาแค่2 ปีประกาศไม่มีอินเทอร์เน็ต <laughs> ไม่มีทีวีไม่มีวิทยุไม่มี YouTube แต่ใช้เวลา2 ปีประกาศจนคนยิวและคนต่างชาติได้ยินข่าวประเสริฐทั้งหมด ด้วยประสบการณ์อย่างเดียวคือการเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณฉะนั้นพี่น้องที่รักนี่แหละคือประสบการณ์ที่เราต้องการเราไม่ได้ต้องการอย่างที่เขาบอกไร้สาระรับฟงรับไฟรับนู่นรับนี่ไม่จริง เราต้องการแค่ประสบการณ์เดียว พี่น้องที่รักประสบการณ์นี้เท่านั้นที่พระเยซูบอกให้รอ ไม่มีอะไรใหญ่กว่านี้ พี่น้องเข้าใจไหมครับนี่คือประสบการณ์ที่เราจำเป็นต้องรู้อย่าให้มาหลอกคุณ แล้วเมื่อคุณเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วคุณพูดภาษาแปลก สิ่งที่คุณต้องรู้คือคุณเต็มล้นไปด้วยฤทธิ์อำนาจเรียบร้อย กิจการบทที่1ข้อ8บอกแต่ท่านทั้งหลายจะได้รับพระราชทานฤทธิ์อำนาจเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จมาเหนือท่านและท่านทั้งหลายจะเป็นสักขีพยานฝ่ายเราในกรุงเยรูซาเล็มและทั่วแคว้นยูเดียและทั่วแคว้นสมาเรียและจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลกพี่น้องเห็นยังสิ่งที่พระเยซูบอกคือเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือคุณซึ่งก็คือนั่นก็คือความหมายของการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณ คุณก็มีฤทธิ์อำนาจผมไม่ได้บอกว่าคุณจะรู้สึกหรือไม่รู้สึกจำไว้เมื่อคุณพูดภาษาแปลก ขณะที่คุณพูดภาษาแปลกคุณเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วนั่นเป็นเหตุการณ์ที่คุณเต็มล้นด้วยฤทธิ์อำนาจเรียบร้อยไม่ได้รู้สึกหรือไม่รู้สึกนั่นไม่สำคัญให้รู้ความจริงในพระวจนะในตอนนั้นคุณเต็มล้นด้วยฤทธิ์อำนาจเมื่อคุณวางมือคนจะหายโรคเมื่อคุณขับผีผีจะถูกขับออกจงเข้าใจความจริงแบบนี้เชื่อแบบนี้นี่คือความเชื่อตามพระคำของพระเจ้า ให้ผมได้ยินแล้วพูดว่าเอาล่ะพี่น้องที่รักมาดู Love Thailand 111พี่น้องเห็นยังเนี่ยข้อความกล่องทางซ้ายอ่ะโอเค Love Thailand 111ก็คือแปลตามตัวก็คือรักประเทศไทย111ครับ โอเคเห็นว่าเลขเครื่องหมาย love เนี่ยเหมือนเลข4ก็คือภายใน4ปีภายในปี2028เนี่ย จะครบ200 ปีที่โปรเตสแตนต์เข้ามาที่ประเทศไทยจะเป็น200 ปีแห่งชัยชนะและการทวีคูณ เขาตั้งใจว่าจะมีเป้าหมายก็คือ111ก็คือมีผู้เชื่อ1 ล้านมีศิษยาภิบาลผู้รับใช้ที่ดูแล 10,000 คนมีคริสตจักร 10,000 แห่ง พี่น้องเห็นยัง ครับถ้าเราทำแบบนี้ภายในปี 2028 เราจะมีคริสเตียน1 ล้านคนเป็นคณิตศาสตร์ง่ายๆทำให้เป็นจริงได้ แต่สิ่งที่เราต้องทำคือพวกเราต้องกลับใจใหม่ร่วมกันยึดถือกิจการที่20ข้อ24เป็นปรัชญาประจำชีวิตปรัชญาประจำวันก็คือไม่ได้มีชีวิตอยู่เห็นแก่ตัวไม่ได้เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางแต่มีชีวิตอยู่เพื่อจะเป็นพยานถึงข่าวประเสริฐแล้วก็จะต้องเป็นด้วยเนื้อหาที่ถูกต้องก็คือพระคุณของพระเจ้าถูกทำให้สำเร็จแล้วโดยพระเยซูคริสต์สิ่งเดียวที่มนุษย์ต้องทำคือมารับเอาด้วยความเชื่อ และขณะที่คุณเป็นพยานถึงข่าวประเสริฐจงทำด้วยวิธีการของพระคัมภีร์ไม่ใช่แค่พูดข่าวประเสริฐแต่จะต้องทำหมายสำคัญและยืนยันว่าสิ่งที่คุณพูดมาจากพระเจ้าและนี่เป็นสาเหตุที่เราต้องเรียนกันเกี่ยวกับเรื่องการเต็มล้นด้วยพระญาณบริสุทธิ์การเต็มล้นด้วยพระญาณบริสุทธิ์จะทำให้ฤทธิ์เดชฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าไหลมาซึ่งจะทำให้ขณะที่คุณประกาศคุณสามารถรักษาโรคขับผีรวมทั้งมีของประทานและการสำแดงอื่นๆออกเพื่อจะยืนยันถึงข่าวประเสริฐฉะนั้นจงทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระญาณออกไปประกาศข่าวประเสริฐทุกวันประกาศวันไหนประกาศไม่ได้มาเอาคลิปเอาลิงก์หน้าเฟซของผมไปแชร์ทั้งส่วนตัวและกลุ่มเจอคนป่วยสั่งอธิษฐานรักษาโรคเจอคนมีผีสั่งให้ผีขับออกผีหมายถึงผมหมายถึงว่าสั่งให้ผีออกไปคุณมีสิทธิอำนาจอยู่เหนือผีและวิญญาณชั่วทุกตัวครับถึงแม้เราไม่มีสิทธิอำนาจเหนือคนแต่ผีที่อยู่ข้างในโรคภัยไข้เจ็บเราสามารถขับเราสามารถไล่ได้โอเคเอาล่ะพี่น้องที่รักมาถึงตรงนี้ให้เรามารับมหาสนิทซึ่งแปลว่าสนิทมากครับ โอเคพระกายของพระเยซูเนี่ย อ๋อลืมไปพี่น้องที่รักให้เราทำ1 ล้านความดีเสร็จแล้วถ่ายภาพอัพขึ้น Facebook Instagram ใส่แฮชแท็กคำว่า1 ล้านความดีทำอะไรก็ได้ขายของทำบริการลดแลกแจกแถมทำดี โอเคทำไปเลยให้เราตั้งใจร่วมกันเรามีเวลาไม่เยอะแล้วภายในเดือนนี้เขาตั้งใจที่จะมี1 ล้านแฮชแท็กผมอยากให้คริสเตียนทุกคน ร่วมมือกันโพสต์แค่วันละครั้ง2 ครั้งคน 500,000 คนก็ถึง1 ล้านแล้วทำให้เกิดไวรัล ทำให้รู้ว่าคริสเตียนเป็นคนที่ทำดีเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าให้ผมได้ยินแล้วพูดว่าเอาละให้เรารับมหาสนิทแปลว่าสนิทมากโอเคเนี่ยพระกายของพระเยซูแตกหักเพื่อเราหายดีนี่เป็นสิ่งที่เปโตรบอกว่าด้วยบาดแผลเฆี่ยนตีของพระองค์ท่านทั้งหลายจึงรับการรักษาหายจงรับยาของเราจงรับการหายโรคในนามพระเยซูคริสต์ เอามือวางไว้ในส่วนที่คุณ เจ็บไข้ไม่สบาย ในนามพระเยซูคริสต์ จงหายโรค ในนามพระเยซูคริสต์มีพระคุณ แห่งการไถ่บาปโดยการตายถูกฝังและเป็นขึ้นมีพระคุณของการหายโรคโดยการถูกเฆี่ยนที่เสาไม้นั้นด้วยบาดแผลเฆี่ยนตีของพระเยซู เราทั้งหลายหายโรคโรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดจงออกไปไม่ว่าต้นเหตุจากอะไรการรักษาวิธีรักษามีทางเดียวพระเยซูได้เจ็บแทนเราในนามพระเยซูจงหายป่วย ทุกโรคภัยทุกสาเหตุในนามพระเยซูจงออกไปในนามพระเยซูเราสั่งวิญญาณชั่ววิญญาณมะเร็งทุพพลภาพเนื้อร้ายกล้ามเนื้ออ่อนแรง foot drop วิญญาณชั่ว เบาหวานความดันทุกอย่างที่ไม่ดีเราสั่งในนามพระเยซูจงออกไป เราปลดปล่อยพระวิญญาณของพระเจ้าคือโซเอที่จะทำให้เกิดการรักษาปลดปล่อยชีวิตทำลายความตายในนามพระเยซูคริสต์เราเป่าประกาศว่าเราเป็น พระวิหารของพระเจ้าและแม่น้ำแห่งชีวิตไหลออกมาจากเราไหลไปที่ไหนก็มีสุขภาพดีในนามพระเยซูคริสต์ไหลไปที่ไหนก็มีต้นไม้ที่มีใบรักษาโรคนั่นเป็นภาพของการรักษาโรคและแม่น้ำนี้ไหลจากเราจงหายแล้วจงเป็นปกติทุกโรคภัยไข้เจ็บในนามพระเยซูคริสต์เราสั่งจงเป็นปกติเดี๋ยวนี้ปลดปล่อยทูตสวรรค์ในการทำให้เกิดการอัศจรรย์หมายสำคัญและการรักษาโรคในนามพระเยซูคริสต์จงเป็นปกติแผนงานทั้งหมดของศัตรูถูกทำลายจงหายแล้วจงเป็นปกติทั้งหมดเดี๋ยวนี้ทันทีในนามพระเยซูคริสต์อาเมน พี่น้องที่รักครับสำรวจครับ ทำบางอย่างเนื่องจากอาการผิดปกติที่คุณเคยมีที่คุณทำไม่ได้ ลุกขึ้นเดิน มองพูดถ้านั่นเป็นปัญหาของคุณเอี้ยวตัวบิดผมบอกว่าคุณหายแล้วออฟฟิศซินโดรมโรคกระเพาะกรดไหลย้อนหายทั้งหมดอาการที่ถูกรบกวนทางสมอง ความเครียด หดหู่ซึมเศร้าอยากฆ่าตัวตายจงออกไปในนามพระเยซูคริสต์เราสั่งให้เกิดการชำระในนามพระเยซูคริสต์เราบอกว่าพระโลหิตพูดสิ่งดีเพื่อเรา พระโลหิตพูดถึงอะไรพระโลหิตพูดถึงการที่เราทั้งหลายได้รับการยกโทษบาปทุกอย่างทุกชนิดเรียบร้อย ถ้าคุณเชื่อพระเยซูคริสต์ให้ผมบอกคุณความจริงก็คือ คุณได้รับการยกโทษบาปทุกอย่างทุกชนิดหมดแล้ว จงมั่นใจในความรอดจงมั่นคงในความเชื่อจงมั่นใจในการรักษาโรคจงประกาศข่าวประเสริฐทุกวันและจงวางมือรักษาโรคเจอคนมีผีจงใช้พระนามของพระเยซูคริสต์ มันไม่ใช่เป็นเรื่องของคุณมันเป็นเรื่องของพระเยซูคริสต์ที่อำนาจและฤทธิ์อำนาจของพระเยซูคริสต์อยู่กับคุณโดยผ่านทางพระวิญญาณจงพูดภาษาแปลกจงทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วพระวิญญาณจะไหลออกมาอย่างเป็นอิสระความของประทานหรือว่าการสำแดงใดที่จะเป็นก็จะไหลมาผมเป่าประกาศกับคุณสิ่งนี้ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทำให้รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันกด love โอเคถ้าคุณได้รับพระพรแชร์ต่อไปถ้าคุณหายโรคเขียนคำพยานต่อไปถ้าคุณต้องการคำอธิษฐาน <coughs> เขียนลงไปแล้วเมื่อคนมาเจอให้เราช่วยกันอธิษฐานเพราะว่าคำอธิษฐานผู้ชอบธรรมมีพลังทำให้เกิดผลพี่น้องที่รักครับจัดเวลาแล้วมาฟังทุกวันรายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อ มาแล้วเห็นสุขภาพดีขึ้นเห็นการรักษาโรคเห็นการปลดหนี้มาแล้วเข้าใจพระคัมภีร์มาแล้วเกิดการทะลุทะลวง ในนามพระเยซูคริสต์เอาล่ะให้เราพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นพูดสุดเสียงชาโลมพระเจ้าพระครับ